สบายดีพี่น้องผู้อีกไพ่หนึ่งก็อยู่บ่สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเอออยากนอนนะได้จักหมัดละย่าอย่าลองได้จักหมัดล่ะ
เองบ่บ่
โหสมาเก่งทะย่ายเลิศค่ะ
ได้เท่าไหร่ก่อน
เสาหาเสาหก มื้อนี้เขาได้สามสิบหมัดพี่น้อง อืมเก่งหลายเติบเด้อจ้าน้องใหม่ดาวิกาเขาเด้อสะ
จักบ่ทันได้นอน
อืมยังบ่ทันได้อยู่ได้นอนเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลา
เอาสบายดีพี่น้องยังบ่ทันได้นอนพี่น้องเอ้ยยังโลกกะอยู่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เป็นเวลา
จักหน่อยพอละยังสิพากันกลับ
เช้าสามโมง
จักหน่อยยังสิจะกลับกันพี่น้องเอ้ยเออฝนตกเปื้อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเปื้อนเปื้อนฝนก็ตก
เช้าสามโมงอะไรอย่าง นกกาข้าวเจ้าครั้งแรกพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เกิดได้ไงมาก็จะเคยใส่ข้าวเจ้าอยู่หน้า
หญ้าก็เพราะหญ้าพี่น้องเอ้ย
เรียกเขามานี่คือบ่ค่อยมีหญ้าปานใด
อ่า
มีแต่หญ้าน้อยเนาะ
อืมมีหยังอะ
อืม
มื้อหน้ามื้อมาเบิ่งไว้
เออมันเสียโลกเบิดตายแหละ
ได้หญ้า ปวดกา
อืม
มันจะได้หย่องเบิดนี่แหละยายเคแล้วก็ใส่ว่าสั่นพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทำบริยืนขึ้นบริอยู่ยังบริอยู่ได้นอนละป้านนี่นะ
ได้จังหมัดเลยยาย
รักขณะเบิ่งโลด
โอ้ยอยากนอนคือกันหอดจุดประสงค์จุดหมายแหละพี่น้องได้สามสิบหมัดเลยก็ถือว่า
ตกต้นยากโอ้ยทำขึ้นก็บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย
เสียงจมพี่น้องเอ้ยคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้คือว่านะ
ชอบมามาพอหาบ่ได้
ท้องอยากปากห้องบ่ยา
อืม
สอบผู้ห้ากับบ่มี
หาเช้ากินค่ำไปนี่แล้วเพื่อเกิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
สู้ชีวิตพี่น้องเลย
อืมถูกว่านี่แหละ
เออกลางเว้นกลางคืนก็บ่ได้รับได้นอน
ก็มันก็ไคกว่าบ่มาลกได้เนาะหญ้าคันบ่มาลกก็บ่ได้จักดีเนาะ
เลี้ยง
ธรรมดาเลย
เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวพี่น้องเอ้ย
มันอยากพอร้อยพู้นบ่
ใครไปว่าว่าใครว่าจักเสือว่ากันบ่เห็นมันสิได้
เนาะมันต้องเฮ็ดจั่งได้เนาะ
อืม
ปกติจากกันซั่นก็เว้าถือกันให้มันฮอดเบิดสามคนให้มันฮอดร้อยซะไผสิได้เท่าใดก็ได้
อะไรแม่ค่ะ
โอ้ยบ่ฮอดดอกเฮ้ย สี่
หาเป็นไรเลยค่ะ
หก แปด เก้า
ของเฮาได้สามสิบ
เก้านับเบิ่งให้แน่ได้จักมัดวะ
เอาคิดบ่
จักแหละ
จักมัดอยู่หั่นนะ
นับบังรู้ยังว่าโอ้
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้ายาเท่าใหญ่ <laughs> ถ้ากันสิบเก้ามัด
ฮะ บ่
มันคอยได้สั่
โอ้
สองของใหม่สี่ หก แปดอยู่นี่ได้เก้ามัดเด้อใหม่
เก้าบ่น่ะ
เออ
อยู่นี่ก็เก้าบ่
เออ
สองสี่หก
น่ะ
สองสี่หกแปดเก้าสิบแปด เอ้าคือได้น้อยลกอีกก็สองมัดซะ มันหอดสาว
<laughs>
สองเก้าสิบแปดสิบแปดไปจากโมงวะจนหอด
เอา กระจาย
สู้ที่บ่ไหวเลยได้พี่น้องเอ้ย
จนหอดหาทุ่มแหละ จนหอดสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องเอ้ย น่าจะได้เก้าเช้ามา
เป็นในหยานี่มันบ่ได้มีหยาปานใดเนาะ
อืม
สิบเอ็ดแล้วได้หยา
น่าจะได้เก้าเศร้าหมัดบังดู
ทำไมโอ้
มื้อนี้เฮากินขาด เฮาได้สามสิบ
ยังอีกสองหมัดพี่น้องเอ้ยจะสิหอดเช้า
ทำไมมันบ่มีหยานะกุ้ย
ฝนตกมาเลยโลกกับปูดปูดพี่น้องเอ้ย
นั่งถูไถเลยบ่
ทูไทยไปพี่น้องเอ้ย เมื่อกับมาอาบน้ำอีกนอนกับประมาณเที่ยงคืนพู้นแหละหรือว่าตีหนึ่ง
ตีสามตีสี่คนละ
ยามมาเช้ามากะมาเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นอน
สู้ต่อไป
มันก็เริ่มเป็นแบบนี้ทุกคืนทุกคืนแหละได้พี่น้องเอ้ย
ยังบ่สู้ก็บ่ได้
จนกว่าสิแล้วหน้าพู้นแหละ
เออ
แบบเคยเฮ็ดแล้วค่ำมาเพิ่นอยากมาหาลกเด้อบัดนี้
มันกว่าสิแล้วหน้าสิได้ผักได้เศร้า เออ ก็บ่ได้พักดอกแค่สิได้ไปทางให้โท
อืม
พี่น้องเอ้ย ก็บ่พอได้พักดอก
หลายมื้อหลายคืนนะ
มีงานก็ไปอีก สู้คือเก่า
เหลือจักตาก็ตะกะหั่นนี่เก้าบ่
สิบตา เห็นนะ
หากระดำสองบ่
เออ
อือ เออลืม กาน้อยสองตานี่เฮ็ดได้เนาะ ยังบ่ทันจกจักดีนะ
โอเค
มันยาวหรือบ่หะหยา
เดี๋ยวเอาให้มันได้สองมัดก่อนจังสิมัด
หรือว่าเฮาสิบ่ดำบ่เนาะเฮาสิปะมันจังซะเลยบ่เนาะ
เอา ไปมันเป็นเขาเลยบ่
มันก็สะสมได้
พอบ่ได้เนาะหยา และมีตัวกะสิบ่พอหน้ามาสั่งหวานเพิ่ม
เนี่ย
ภายนอกเป็นคนเว้านี่เบิ่ง
มันเป็นไอ้เจ้า หน้าผัดไทยเอา
ยายเคแท้ๆเบิ่ง
ไทยหน้าผัดไทยเอาเบิด
เฮาสิตีเคข้างหนึ่งนี่ก่อน <laughs> มันเป็นซอข้างเบิ่งมันเป็นอะไรแท้ บ่พอบ่พอบ่พอเขาหึ
ง่าย
ชูใจขึ้นเทศกาเรือหลายปานนี้ว่าสิตีขาเจ้าเคข้างหนึ่งให้มันแล้วอีกซะบ่ซอข้างซะ
โอ้ยทะเลบอกว่านั่นก็ บ่นั่นก็คนมาใส่บ่นี่ก็คนมาใส่เนาะ
อืม
โอ้ยเจ้าก็ได้ มันก็เรือตัว
เราก็เอาวะ
โอ้ยใช้ก็เอา
ก็สิมาหว่านมันก็สิบ่ทันแหล้ว ทางนั้นก็ดำสิแล้วเลยเจ้าเอ้ยมื้ออื่นก็เครื่องทงแหละเอาก้าข้าวเจ้าปานนี้ก็ขอนแหละ
อ่า ของแนวมันนั่นก็เอามันนี่ก็เอา
มื้อหนึ่งก็แล้วแหละ
อืมสบาย
อุ้ยมาดำตะกร้าตัวนี้อีกแล้วนี่สิบตานี่
สบายแล้วยังตะกะพี่น้องเอ้ย
นี่เนี่ยบ่
สิบตาเดี๋ยวมันสิสองมื้อบ่จักเพิ่นมาเล็มก้านี่
กะก็มีหยา
ตะเมื่อยเนาะคือเห็นมาเล็มก้าแล้วก็เมื่อย
โอ้ย
เจ้าก็บ่มีตัวได้ทานนี่เฮาบ่อย่าลอง อ่าหญ้าคือกันอีกบ่ คันหญ้าคือกันแล้วบ่ทานนี่เฮาก็สร้างเฮาบ่เอา
เอาพ่อเลยบ่
เฮาพอแล้วของทานนะของทานหญ้านะ
เริ่มไปแล้วบอกมันงามมันก็งาม
ของทานมีหญ้านะเฮาพอแล้ว
บอกมันงามมันก็งามอยู่
เฮานี่บ่อยากไว้แล้วบ่ของทานนี่หยานี่บ่
อุ้ย
เพราะว่าเฮาเจอมาทุให้บ่
วาย คันบ่มีเพิ่นไปดึงจนว่าขี้แตกเหี่ยๆ
ไปบ่เป็นโอ้ยพี่น้องเอ้ยหยาบขาด
ใครแต่ว่าแม่จันและขากอลีกะแม่จันโอ้ย
เขาว่าสามตา
หยาบหยาบพี่น้องเอ้ย
ก็ได้แม่ทองเอาก่อนตาหนึ่ง ไปบ่ทันแม่ทองแม่ทองก็ไปจวดตาหนึ่งแล้วเฮ็ด
หยาบหยาบ อืมเลย ตัวสิบเก้าได้
มื้ออื่นเฮามื้ออื่นเฮาก็มาบุกใหม่ฝนก็ตกพอดีกระเทินตาหน่าย
โอ้ย พอดีดินเหนียวพี่น้องเอ้ย อะไรก็ตู้ไปเป็นอยู่แล้ว
แม่ตู้กระโต๊ะ แม่โต๊ะกระตู้
ดำข้าวเจ้านี่เขาบ่ให้ใส่หลายแม่นบ่ย่าใส่เทื่อละเส้นสองเส้นสิบ่
สองเซน
เออฮะฮะ
สองเซนสามเซน สามเซน เอาอะไรมาแตกก็ออก ตูดมันพอซองหมัดก่อน
เอานอนวาบๆเลยพี่น้องเอ้ย ยังอยากลกอยู่ว่าพื้นกะนี่
อืมกูก็รู้ว่า
อยากลกมันพ่อสิๆดอกอันนี้
โอ้ตามมือบ่อยากขึ้นแล้วนี่แหละ เออ ตามมือบ่อยากขึ้นแล้วนี่แหละ
แล้วเอามันพ่อสองหมัดนี่นะตรงนี้
เออเออ
แล้วจักหมัด ฮะ คือเรือน้อยแท้ ก็เรือหลายเนี่ย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง
กลางเว้นกระชักกลางคืนกระชักโอ้ยพี่น้องเอ้ย
จ้า โลกยาวโลกกะแต่ละมือรุดเตยถอยหลังพี่น้องเอ้ย หยาก็ถอยหยา
แห้งถูกสิบ่มีแล
แห้งสูก็สิ้บ่มี
ว หลายมื้อหลายเว้น
อดหลับอดนอนพี่น้องเอ้ย
หลายมื้อหลายคืนแล้วบ่
ลูกกับ กลับมาส่งแล้วก็มาโลกกะ จากโลกแล้วก็ไปดำพี่น้องเอ้ยยามมาเช้าก็ได้
อืมคือมีความสุขความใจ
เปิดตู้หึมๆอยู่บ่
อืม
จ้าไผเปิดตู้นะก็ได้ อาอยู่หึมหึม
เขาบอกว่าเห็นหน้า
อืมเขาอยากนอนบ่ ว่าอะไรเขาบ่ได้เมื่อยเขาจะปวดอยู่หึมหึม
อืม กระบินเขาก็นอนบนหมู่บนเว้น
เออ
บ่ได้คือหมู่เฮา
เว้นเขานอน
โอ้ย
เออมึม
ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง
มึม